มาแล้วเด้อพี่น้อง เห็ด เห็ดเผิ้ง ดอกสวยๆ งามๆ พี่น้อง เบิ่งเอาโลด คักขนาด เห็ดเผิ่งตับเต่าพี่น้อง เต็มตาผ่อหล่อเลย คักบ่บัดทีนี้ โพดหลาย เห็ดเผิ่งตับเต่าเด้อพี่น้องเด้อ งามคักงามแน่ ดอกตุปุติปิ ดอกอุจุอิจิ โพดคักโพดแน่พี่น้องเบิ่งแน่ มาแบบเป็นแซง เป็นงา เป็นแซง เป็นแหนง เป็นหน่อ โพดหลายคักหลายเห็ด โพดนะ เห็ดปลูกพี่น้อง เห็ดปลูก ปลูกไว้อยู่ป่า ตาดีก็ได้ ตาฮ้ายก็บ่ได้แกง เห็ดเผิ้ง